สุริยุปราคาเต็มดวงนี้เป็นปรากฏการณ์ที่พบเห็นได้เมื่อดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกต่างโคจรมาอยู่ในแนวเดียวกันในสุริยะจักรวาล ซึ่งจะเกิดขึ้นไม่บ่อยนักในระบบสุริยะจักรวาลถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์เรื่องหนึ่ง พระอาทิตย์มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.4 ล้านกิโลเมตร และดวงจันทร์มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3,400 กิโลเมตร ซึ่งนับเป็นสัดส่วน 1 ต่อ 400 เท่าของขนาดดวงอาทิตย์ ระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์ก็เป็น 1 ต่อ 400 ของเส้นทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์เช่นกัน ด้วยเหตุนี้เองเมื่อดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเดียวกันกับโลกทั้งสามเลยดูเหมือนกับมีขนาดเดียวกัน น่าแปลกที่สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนอีกเลยนอกจากในระบบสุริยะของเราเท่านั้น ความบังเอิญที่ตรงกันเรื่อง1 ต่อ 400 นี้นำไปสู่การไขปริศนา มีเรื่องลึกลับมากมายของจักรวาล การเฝ้าดูการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงในอเมริกาใต้และแอฟริกาในปี 1919 ทำให้เกิดการพิสูจน์ทฤษฎีของไอน์สไตน์ขึ้นในเรื่องของสัมพัทธภาพ นี่คือภาพถ่ายของสุริยุปราคาในครั้งนั้น เมื่อดวงอาทิตย์ถูกเงาบดบังจนมิดเราก็สามารถมองเห็นดวงดาวที่อยู่ใกล้ๆได้ อย่างไรก็ตามตำแหน่งของดวงดาวในภาพจะแตกต่างเล็กน้อยกับตำแหน่งที่มองเห็น จากทฤษฎีของไอน์สไตน์เรื่องแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์ทำให้อวกาศบิดเบี้ยวไปและแสงที่เกิดจากดวงดาวจึงเดินทางเป็นเส้นโค้งกว่าจะมาถึงโลก ปรากฏการณ์สุริยุปราคานี้ได้เปิดเผยหนึ่งในปริศนามากมายของอวกาศ